ไหนนะ อยู่ไหนนะ
นี่ครับ งู
ไหนนะ มาตางใด
มาแล้วครับ
โอ้ย
มาได้เลย
โอ้ย หลังมันนี่กะลากะลาก มีซักได้กั๋ว กั๋ว กั๋ว
ให้มาเอา ตำรวจมาเอาอีก ตัวกู้ภัยมาเอา นี่
โอ้ เจ๊แล้ว แล้ว
ใส่กระสอบมาไป ไปถนนก่อน ไปถนนก่อน
เอา
โอ้ หลุด
บ่หลุด หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วเด้อ เอาดอกหวานจะว่าก็ได้ ว่าไปใกล้มันเด้อ
ไปแล้ว ไปแล้ว มันไปแล้วป่ะ
โดนใจน่ะ มันก็มันดู
มันสู้นะ
โอ้ย มันดูนะ
ลูกสาวมันสู้อะ
เนี่ยนะ สู้ สู้ใจ
ใส่ห้องไว้ ใส่ห้องไว้
เส้นนั่นน่ะน้อยนะ
เอาไปฝังไหนดี
อัน
ไปไหนอะ
เออ ดูหันคอ
ไปห้องง่ายๆ สิ
ห้องง่ายๆ ก็ระวังมันจะหลอกเรามันแน่ดู ไอ้ ครับ ไปห้องกว้างๆ กว้างมันกี่ได้ ดู อย่างงูตัวนี้
เพลงงูเหลือม
เอาตัวมันดู มันนั่น
เอามันฟู
แตนเบียดมันอาจจะเลอะ เออ เออ
อันไอ้หยังก็
งูเหลือมตัวยังใหญ่หันก็
นึกว่าโดนแตนนะที่หมาเป็นงู
มันฟู มันคูนะหันก็
เห็นไหมลูก งูเหลือมอะ ตัวกระเป้งเลยอะ
ก็บะว่างกว้างๆ น่ะ
มึงตั้งไม้มาตั้งหลังอะ มากล้องตั้งหลังอะ ก็
ตั้งหลังพุ้นนะ
ไปเอาตั้งหน้ามันกระปุ้งใส่มึงก่ะ มึงตั้งมาอยู่ตั้งหลังมันน่ะ
ใครจับงูได้บ้างครับ
มาอยู่ตั้งหลังกับ มาอยู่ตั้งหลังมันเนี่ย ไปอยู่ตั้งหน้ามัน มึงกะปุ้งใส่มันก่ะ มาอยู่ตั้งหลัง
อยู่ตั้งหน้า มันก็เหลียวไปข้างหลัง เดี๋ยวมันก็สู้สู้สู้ สู้ ตัวนี้ยังดูแล้ว โอ้
เดี๋ยว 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 ใส่เลย ต้องใส่เลยครับ ต้องใส่เลย
แล้วกู้ภัยยังบ่มาเอาเนี่ยปี้
กู้ภัยบ่อยู่เว้ย
กู้ภัยบ่อยู่ครับ
ไอ้ตาเป็นคนจับ กู้ภัยไปหนองมงไซไปครับ
ตั้งหลัง ตั้งหลัง ตั้งหลัง
มันนะ อยากรู้
มัน งูเหลือมพี่ งูเหลือม
มันลุ่ม
มันลุ่ม มันลุ่ม เปียกนี่มันบ่ดูดเข้าเนี่ยปี้ โอ้ย ลุย ลุย ลุยไหม
วนอยู่เนี่ย มันอยากกลับมาตี้เก่าเนี่ย เพราะว่านี่มันจะมานี่เหรอ มันจะไปตี้อื่น เจ้ากับปนานนะเจ้าอะ เอ้ย เหลี่ยม เจ้าอย่ามาอยู่แค่ เจ้า เจ้าพุ่นนะ
ใส่ลึกเลย ใส่ลึกเลย
กล้องมา กล้องมา กล้องเข้ามา โอ้ ไอ้เฮ้ย
น้อยเดียวไหลไป เนี่ย ล่องมาเล่นพุ่นน้อยนี่น้อย เจ้าหามันเอากัน เจ้าเข้ากันละน่ะ แต่มากองอยู่ด้วยนะ ปุ๊บมันอยู่ อันนั้นนะ ตา ตา
มันบ่มกีดไก่เขา เออ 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 โอ้
โอ้ นี่ดีครับ นี่ดี
ไปดึงไปได้ มันง่ายคอ
ดึงตังกะ
ลุ้น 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 กองเชียร์
เนี่ยเขาหาก่อนนี่
กองเชียร์ สายสั้นปิ สายมันสั้น สายมันสั้น
ดึงเลย ดึง
ได้ก่อน โอ้ย เจ็บ
กด กดลง กด
ตก ตก
เห็นไหมลูก ตัวเบลอเลย
เกียงนั้นมันบ่โหดเข้าไป
เอาละ ดึงมาเลย ดึงเลย งูกันลูก
ดู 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 เอากระสอบใส่เลยป้อ เอากระสอบมา เอากระสอบใส่
เอาไปขวางตรงไหนอ่ะ ฮะ เอาไปขวางตรงไหน
ผมว่าเอาไปปล่อยปลา
เห็นงูเหรอครับ
นี่กระสอบกันเหรอ
นี่
พอมันปัน พอมันปันคนก็
เอาปันที่เดียว
ลั่นเรื่อยๆ
เอากระสอบซุกอะเนาะ
แล้วก็เอาหางซุก
เราเอาเกียกไว้ให้ก่อนเนาะ
เกียกที่คอมันไง
จะมัน จะมัน จะมันก่อน แย่บืดก่อน
จะมันเถอะ จะมัน จะมัน
มันต้องคายคนเดียวมัน
เบิดมันก็ปล่อยคนเดียวมันละ
มันสองเส้นก่อนนะ
เป็นหยัง
เส้นน้อยมันยังตึง
เสียบเส้นนั่นก่ะ เสียบเส้นนั่นไง
ลุกเลยป่ะ
ลุกหางเลยครับ
กำหนุ่มกำ
ขี้แค้กันตึงนั่น
ถ้าจ๋ำได้กำคอแล้วนี่นะ
อ่ะ ก็มึงงานเอานั่น ปาดคอมันหน่อยก็
บ่ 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 บ่
ได้ละ ได้ละ ได้ละ
เอามีดมา
โอ้ ลีลาอยู่หั้น เดี๋ยวก็หลุดแหมหม้อ
บ่จีหลุด จีหลุด จีหลุดอะ เอามีดน้อยๆ นะ
อันนี้เจียงนี่บ่ต้องเอามันเจีย
เอาเกลียวก็ได้นะ
เดี๋ยว
บ่ บาดเจ็บแค่น้อยเลย
เจียงแค่นี้หลุดก็ไปปาดลงไปกะ
บ่ แค่น้อย
ก็ระวังมันโคกนะ ใส่เลย ใส่เลย
จะเอามีดหนีไกลๆ ก่อน
เอามีดหนี เอามีดหนี
เอามีดไกลๆ หนีไกลมีดนะ นี่ฟันมีดเข้าหรอ
ปาดเอาทีหลังก็ได้ ตกกันหน่อย
ตะกี้นะบอกเอาแก่นเกี้ยวลิ้นไป
โอ้ เอาแก่นใหญ่บ่เอาเลย
นี่ช่วยกำมันใจ เดี๋ยวมันจะคายแล้วนี่
บอกเอาแก่นใหญ่ๆ ลูกมันนะ
เอาลง เอาลง เออ เอาลงกำปาก
นั่นไง ฮัดไอ้โก้ เออ ฮัด
ปัด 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 ปัด
มัน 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 มัน
ปัดเจียกเลย
เออ นั่นแหละ
หมาน่ะเนี่ย เขาวิ่งผมนะนั่น
เออ เจียกนั้นมาเจียก
เออ กำนี้ เอา ตำรวจเอาไปเลย
เอาไปปล่อยลงพักกันเนาะ
โอ้ วันนั้นเขามาแสดงโรงเรียนนั่นยังพอกันทุกคนเลย
อ่ะ ปอ เนี่ยจะได้ไปไหน
กิโล
ขอบคุณเจ้า
ไว้ใจเนาะ ให้จับเลย จับแล้วนะกี้
มันมานี่ร้อนกันนักกันเนี่ย
นั่นน่ะร้อนนี่อันตรายเนาะ นี่ผมโหอย่างตัวนั้นนะ ถ้าตัวนั้นอยู่ใกล้ๆ ไม่กินแล้วนะ เนาะ
มันมาตึกหั้นอยู่นี่ มันมาตึกร่องนี่
อันนี้โห แหวก้าซักเนี่ยมา อันนี้แต่ว่า
มาขวางหมดนี่ ถ้าซักนั่นนะ โอ้ ตายไปหมดแล้วครับนี่ เรามาตายหมดแล้วกะ
ไปทำสวนป่ากันนะ
มันเหลียอีก มันเหลียอีกเลยจะได้
แต่ก็ดีเนาะ
มาจะไม่เลย น้องจะไม่
ไปละ เอาเลย ไปแล้วครับ
หัวกะ
ปูม้านะ
เออ มันลองมา ไปดิ จะมาแล้ว มันไปแล้วเนาะ กว่ามันมา บ่รู้
น้องว่าตำรวจจับงูนะ ตำรวจเป็นผู้ช่วยเลย
ไผจับไผงู
ตำรวจไม่ได้จับ
เออ แล้วเราจะวิ่งหนีลุบๆ มานี่น่ะ มาน่ะ โอ้ย
ว่าตำรวจจับงูนี่ ตำรวจจับ
เออ
มาเป็นกองเชียร์กันที่แท้
อย่ามาเมาหัวแต่บ้านนี้ เมาหัววุ่นๆ ละ
ขี้แขะตำรวจ